ยินดีต้อนรับสู่
รีวิว Stuart หมื่นตา สำหรับคลิปนี้ผมจะมา บอกวิธีการเล่น Stuart นะครับ ในแบบของผมเองนะครับ รับรองว่าเป็นเคล็ดลับที่เพื่อนๆทุกคนที่เล่น Stuart หรือว่าที่เล่น carry นะครับ อาจจะมองข้ามไปนะ อย่างเช่น การดู map เลยครับ basic เลย การดู map เราต้องมองนะครับว่าใน map เนี่ยฮีโร่ฝั่งนู้นอะ มีกี่ตัวเนี่ยครับเหมือนเขากำลังเดินมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องรักษาระยะ เราจะเข้าพรวดพราดไม่ได้นะครับ แล้วก็ อย่างที่สองของผมนะก็คือการออกไอเทมนะครับ การออกไอเทมของผมนะครับจะไม่ได้อิงใครเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ได้เอาของอันดับหนึ่งหรือเม็ดส้มคนอื่นมาเล่นนะครับ คือผมจะออกของผมเองนะครับ ตามสไตล์ก็คือเราจะต้องดูสถานการณ์นะครับว่า ฝั่งโน้นที่เราเจอเนี่ย มันมีฮีโร่ประเภทไหนเยอะ ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอคีร่าหรือเพนอย่างเงี้ยครับ หรือว่า mage เต็มทีมเลยลอเลี้ยว อะไรก็ตามที่แบบว่ามี mobility ดีๆ เราจะยืนยาก สังเกตนะครับ แต่ละตาผมจะออกของไม่เหมือนกัน ก็จะมีบางตานะครับ ผมออกยัน ไอ้นี่เลยครับ ไกอา สะท้อนนี่ผมก็ออกนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ไอเทมที่ผมชอบใช้จริงๆจะเป็นขวาน ขวานกันเวทแล้วก็ขวานเกราะนะครับ ก็คือจะทำให้เรายืนเลนง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถ slow ฝั่งตรงข้ามด้วย เวลาเราไล่ stack อย่างเงี้ยมันมีประโยชน์มากนะครับ คือ Stuart เนี่ย มันไม่ใช่ฮีโร่ที่ต้อง มาทำ damage สู้กับใครนะ แต่ว่ามันจะ ใช้การเก็บ stack แล้วก็เอาจรวดเนี่ยครับมาทำเป็น damage คือยิ่งเรายิง เราก็เอา stack ของจรวดนะครับมา สร้างความปั่นป่วนให้ฝั่งตรงข้ามได้ จรวดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโคตรป่วนเลยนะฮะมัน ค่อนข้างแรงนะฮะ ยิ่งเรามีไอเทมที่นำ คนอื่นด้วยเนี่ยยิ่งเล่นง่ายมาก ผมเอาแมตช์นี้มารีวิวเพราะอะไรเมื่อคืนนะครับที่ผม stream live นะครับก็ แมตช์นี้นะครับก็ ถือว่าฆ่าเยอะมากครับแล้วก็ผมก็ตายศูนย์ด้วย ถือว่าเป็นการยืนระยะที่ดีมากนะครับ เป็นแมตช์ที่โจ๊กเกอร์ฆ่าจน ฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้นะครับ <laughs> เป็นอะไรที่เดือดมากๆครับแมตช์นี้ ใน rank Conqueror สามสิบ ดาวนี่ภาพแบบนี้จะไม่ได้เห็นบ่อยๆนะหน้าที่หลักๆของ Stuart อย่างเรานะครับก็ ต้องช่วยเพื่อนนะครับ มองเพื่อนว่าเพื่อนเอา dark ไหมเอามังกรไหมอย่างเงี้ยครับเราต้องคอยไปคอย support พวกเขานะครับ แล้ว Stuart นะครับเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยได้พึ่ง roam มากนะครับ จะพึ่งตัวเองเป็นส่วนใหญ่ เป็น carry ที่ค่อนข้างดีที่ไม่ต้องสนว่า roam จะเอาตัวอะไรมาเล่นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเกม MOBA ยังไงก็เล่นคนเดียวไม่ได้ครับ สามัคคีคือพลังครับ ยังไงก็ชนะแน่นอน